สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมารับไอเทมฟรี และสอนแต่งตัวตามปกคลิป ก่อนไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆนะครับผม
ครับอันดับแรกก็ให้เราเข้ามาที่ช่องค้นหานะครับ และพิมพ์ไปว่า concave world free jungle หลังจากที่เราเข้าเกมมาแล้วนะครับ ให้เราสังเกตด้านขวาที่เป็นรูปดาวนะครับ พอเรากดเข้ามาเนี่ยมันจะมี quest ปรากฏขึ้นแบบนี้นะครับ ก็ตัว quest จะให้เราเก็บลูกบอลทั้งหมด ห้าสิบ ลูกนะครับ เพื่อรับ ผมเรียกว่าเป็นตัวละครผมขาวแล้วกันเนาะ ครับตัวลูกบอลก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มันจะ drop อยู่ทั่วๆ map ตรงนี้ก็ให้เรา สังเกตดีๆนะครับ อันนี้ผมแนะนำว่าถ้าใครอยากเก็บไวๆ ให้กดจอยเซิร์ฟที่มันมีคนน้อยๆนะครับ จะได้ไม่มีใครมาแย่งเราเนาะ ตัวลูกบอลเนี่ยจะมีให้เก็บทั้ง ด้านล่างและด้านบนนะครับ ฉะนั้นก็ อย่าลืมขึ้นไปเก็บ ที่ด้านบนด้วยนะครับ หลังจากที่เราเก็บครบสิบลูกนะครับ เราจะสามารถ แลกของได้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่เก็บครบห้าสิบลูกแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมา แลกตัวละครให้ดูเนาะ ครับ อันนี้คือผมตัดมาตอนที่ผมเก็บครบห้าสิบลูกแล้วนะครับ ก็เราก็จะสามารถรับตัวละครผมขาวได้นะครับ หลังจากที่เรารับตัวละครผมขาวมาแล้วเนี่ย เราจะต้องเหมือนกับเรามาประกอบประกอบร่างเราเองนะครับ เราก็ต้องมาใส่ส่วนหัว ใส่ลำตัว ใส่แขน ใส่ขา ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีอุปกรณ์เสริมให้เราใส่นะครับที่เราแลกมาเนาะ อันนี้ก็ใครชอบแบบไหนก็ เลือกเอาได้เลยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ